สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ หวานยอดงามมากทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไป ฝากใครบางคนก่อนนะทุกคน พอดีนะคะช่วง สงกรานต์นี้ไม่ได้มาเนาะหยุดงานน้อยมากนะคะ ก็เลย ไม่ได้มาก็แต่มีเพื่อนนะคะเข้ามา ก็เลยอ่ะเก็บฝากไปหน่อย อยากให้ได้กินนะทุกคน ที่ว่านี่ก็ไม่ใช่ใครที่อื่นที่ไกลนะ พ่อน้องแอดมินของเรานะคะ ไม่แอดมินมาก็ ไม่ได้เจอกันจ้อยนะคะแต่ก็เจออยู่ในโทรศัพท์แหละ พอถ้าหยุดงานน้อยนี่ กว่าจะไปจะมานะคะมันก็ กว่าจะถึงเนาะอยู่ที่อะไรนะ ทำงานอยู่ที่ระยองนะทุกคน ก็เลยอ่ะ เปลี่ยนใจไม่มาดีกว่ามาก็มาแค่วัน วันเดียวนะทุกคน เดี๋ยว รอบหน้าค่อยมา ยอดกำลังงามเลย กำลังป่ง กำลังป่งว่าซ่าน ลองแตกยอดใหม่ นี่แหละพอดีแกงเลยนะทุกคน ยอดเท่านี้ ยอดสั้นๆพอดีอ่อนเลย เรื่องทองเลย นี่ถ้าเราเก็บมันก็จะแตกยอดเรื่อยๆนะทุกคน แต่ถ้าเราเก็บไม่เก็บเนี่ยมันก็จะ แก่ไปเลยทันที มาดูต้นนี้ต้องโอ้โหลองเลยทุกคน ว้าวเลยนี่ งดงามมาก เราก็อยากให้ได้กินเนาะของอร่อยอร่อยบ้านเฮา อยู่ที่นู่นก็ซื้อก็ได้อยู่แต่มันก็ ไม่สด ทุกคน นี่ งามมากเลย นี่งามมากนะทุกคน หยดงามมากทุกคน นี่แหละเนาะที่เรามีไว้ในบ้านนะเวลาหลัก เราอยากได้นะก็เก็บได้เลยนะทุกคน ไม่ต้องปีนเขาเหมือนแต่ก่อนแล้ว ยอดงามมาก นี่ เต็มตาเลย นี่ทุกคน เยอะมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเอามะม่วงมั่ง น่าจะพอดีเก็บแล้วนะ เท่านี้ ลูกใหญ่มากทุกคน เนี่ย ลูกไหนน่าจะแก่แล้วเนาะ แต่ละลูกเป็นโลเลยนะ ใหญ่มาก เนี่ยทุกคน ใหญ่มาก สี่ลูก โอ้โหโพดพู แต่ต้นดกนะคะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ